โอ้ยตัวอีหยังล่ะแล่นไปน่ะโอ้กระรอก พุ่นน่ะ โอ้มีแต่ต้นไม้แห้งพี่น้องเห็นบ่พุ่นน่ะ ต้นไม้แห้งเบิดพี่น้องพี่น้องพุ่นน่ะหนึ่งสองสาม แต่ว่าส่วนมากพุ่นน่ะนอนเอเดดอาลาดอยู่พุ่นพี่น้องนี่ก็ต้นบักง่ายพุ่นน่ะ ความแดนอยู่น่ะ นี่นี่เห็นบ่ ย่างมาหอดอันเกือบท้ายสวนแล้วแต่ว่าบ่ทันได้หอดพี่น้องพุ่นน่ะมองขาวๆพูนท้ายสวนพี่น้อง พุ่นละมันอันบันเป็นยอมเขียวๆนั่นก็คือแบบภูเขา ภูเขาลูกนั่นมันมีสัตว์ป่าเยอะนะ นั่นล่ะมันเข้ามาทางมองสีขาวๆนั่นพี่น้องเห็นบ่พวกสัตว์ป่าพวกกวางพวกไอ้หมาจิ้งจอกยังมาขึ้น นี่แหละมันมาตรงนี้แหละพี่น้อง นี่ยังกะเว้น สี่โมงแลงข่อยข่อยย่างมา บอกพ่อใหญ่ว่าข่อยย่างเข้ามาเบิ่งเห็ดก่อนเด้อว่าซั่นนะ อย่าไปเลิกเด้อว่าซั่น ก็บ่เลิกแล้วเก็บสุดพูนแต่ว่าเขาบ่กล้าย่างไปมองลุบๆอยู่เนี่ย ลุบคักได้พี่น้องอ่างมางอยู่นี่เบิ่งจากทางเฮียนข่อยพูน บักสูงนึงบัดนี้มองมองนี่ที่นี่จังว่าข่อยว่าที่ว่างเปล่าเห็นบ่ล่ะ เอาไว้ถ้าหาเห็ดซื่อๆบ่พ่อใหญ่ว่า ถ้าอยากขายก็ขายตัวแม่นบ่เฮาอยู่จักปีก่อนถ้าเฮาบ่เป็นตะคือเฮาก็ค่อยขายพี่น้อง เบิ่งข่อยสิย่างข่อยย่างมาเบิ่งเห็ดได้เดี๋ยวนี้ อยู่ให้มันครบฤดูฝนหนาวร้อนอิหยังก็ว่าไปแม่นบ่ล่ะ แต่ว่าเลิกแล้วได้ย่างมาเลิกแล้วพ่อใหญ่บ่ให้มาโอ้เบิ่งต้นไม้ล้มละ มันเป็นอิหยัง เบิ่งขอย่างเข้ามาเด้อไอ้สัตว์ป่าอย่าแล่นหนีเด้อ สิบ่ย้านโอ้ยอิหยังเป็นสั้นอยู่นั่น อืมเฮ็ดอิหยังมันกันมันกัน เฮ็ดหยังนั่นน่ะ โอ้โอ้ห้อยเฮ็ดอันนั้น มันก็หิมะเฮาก็เบิดเนาะพี่น้องมันก็บ่ได้ขึ้นละ อืม อันนั้นอันนั้นที่เขาเจ้าเห็นบ่ฝากไปหม่องเดินหั่น นี่ของข่อยฮอดต่ออันนี้เนาะ บัดนี้อันพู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 นหม่องขาวๆพูนพี่น้องที่ข่อย ยังอยู่หกไร่หกไร่บ่ได้ใช้งานพี่น้องนี่ นี่ล่ะ ใช้งานจริงอยู่สองมันมีอยู่สิบเอ็ดไร่เนาะ ใช้งานจริงอยู่สองไร่พี่น้อง <laughs> บัดนี้ก็นอกนั่นก็เป็นหม่องไอ้ พวกไอ้เอาไว้จะปลูกผักปลูกหญ้าหั่นนะบัดนี้ก็เป็น อีกพื้นหนึ่งอยู่ข้างหน้าติดถนนพุ่นนะพี่น้องแต่ว่าเฮาบ่ได้สร้างบ้านอยู่ติดถนนเนาะพี่น้องเนาะอืม เห็นบ่ ก็เลยต้องเป็นว่างเปล่า พื้นหนึ่ง แล้วก็พื้นนี้อีก มันเป็นแบบว่า อันนี้มัน มันบ่ได้ว่าอันแบ่งขายสีขายคือบ้านเฮาได้เด้อพี่น้องอืม บ่ต้องขายเพิดพื้นมันหลดเบิ่งแน่โอ้พุ่นน่ะ เฮ้ยห้อยอีหยังเนาะมานั่งกดโจดอยู่นี่บ่ล่ะแล้วเป็นเป็นแปลนนี่ตรงมีห้อยมานั่งได้เห็นบ่ อืม ข่อยได้มาโอกาสได้มาข่อยก็ถ่ายคลิปไปนำนะพี่น้องเนาะถือโอกาสนำ เบิ่งในพี่น้องมันก็ลุบไปขนาดใด นี่เห็นบ่ เป็นบวกอ้างมางอยู่เห็นบ่ พุ่นน่ะโอ้ย พุ่นน่ะเราของข่อยเบิดนั่นน่ะอันเดินขึ้นเดินขึ้นเดินขึ้นเดิน จนฮอดหลังแดงๆติดเขตเพิ่นนั่น พุ่นน่ะงัวพุ่นน่ะมึงแต่ละมันลุบคักบ่มองพุ่นน่ะเห็นบ่ บ้านนั่นสูงบัดเที่ยนี่บัดเลยมาจากตีนบ้านไปนี่มันก็สิลุบอ่างมางลงสินะเติงลงเอาโลดได้เดี๋ยวนี้ บ้านนี้ยามน่ะอันฝน ฝนก็สิซอลงมานี่มารวมมึงนี่เบิดบัดก็สิไหลลงไปภูเขาพุ่นพี่น้อง ไหลลงไปตีนภูเขาท้ายอัน มันจะเป็นจังซั่นเด้ อืม มื้อนี้พามาเลาะอัน เลาะไก่ท้ายสวนเนาะ แต่ว่าให้ย่างไปท้ายสวนข่อยบ่ไปดอกพี่น้องมันไกลเฮียนโพด พ่อใหญ่เราสิฮ้องนำเราสิจอบเบิ่งอยู่ล่ะอยู่พุ่นกับหมาจอบเบิ่ง ย่านมีอันตรายหั้นนะ มันก็บ่ปานนั้นดอกแต่ว่านี่เด้หม้องล่าสัตว์ข่อยว่าเห็นบ่นี่ หม้องเขาจอบห่างสัตว์น่ะแล้วก็เลยห่วงนะแล้วว่า บัดเที่ยเขายิงสัตว์ยิงหยังเด้ออย่าไปไกลเด้อ เอาเขาก็อยู่ที่ข่อยอยู่แล้วข่อยก็เบิ่งข่อยใส่เสื้อแดงพี่น้องเราให้ข่อยใส่เสื้อแดง ใส่เสื้อแดงตลอดเด้เข้าป่า เออ บัดเที่ยอีหยัง อย่าใส่สุดหมีอันใส่สุดสัตว์ป่าที่มีหูกระต่ายนำน่ะนะหูกวางหูกระต่ายอย่าใส่เข้าป่าเด้อแต่ข่อยมักใส่น้ำเหี้ยนน่ะนะ เพิ่นว่าอย่ามาใส่เด้ใส่เล่นกับหมาเนาะ อืม ก็สิถือโอกาสอัน อันนั้นเด้ เฮ็ดกิจกรรมนอกบ้านน่ะนะแบบไอ้ย่างไก่ย่างปลาย่างกินน่ะนะพี่น้องก็เลยย่างเลาะ พาเลาะเบิ่งหั่นนะ พาเลาะเบิ่งไม้ตายพี่น้องมื้อนี้มีแต่พี่เนี่ย อันนี้ทางใกล้ป่าใกล้บ้านมาแล้วนี่พี่น้อง เลยเครื่องนึงมาแล้วล่ะเนี่ย นี่ใกล้ฮอดบ้านแล้ว โอ้ย มึงเนี่ยจักผู้ใดสิมาเอาให้ครึ่งหนึ่งพี่น้องมันอยู่ในกล่องซื้อเด้อันที่จริงนั่นบักใหญ่ขอทั้งไงโคลูอยู่เด้พี่น้อง มีแต่ไม้ไม้โอกซ้ำเด้ มันก็นั่นตัว มันก็แข็งก็แก่นนั่นแหละผู้ใดเขาเจ้าบ่ฮู้ว่าเฮาเฮาบ่หวงหั่นนะมีแต่พ่อใหญ่อยู่เลาะหน้าปากซอยล่ะ บอกเราเรามาตัดเอาสองต้นแล้วพี่น้องเรามาแก่เอาโอ้ดีคัก บัดนี้มาเอาโลดเด้อมันบ่หวงคัก แม้แต่ต้นมันน่ะคักเราก็ยังว่าอั่น มาตัดเอาโลดพ่อใหญ่ว่าซั่น ให้มันอันโล่งออกของเฮานะเฮา บ่มีเครื่องมือคือเพิ่นมีแต่แบบว่าเฮาย้านแบบอุบัติเหตุนะพี่น้อง มีแต่ข่อยละหาตัดอยู่นี่พ่อใหญ่จนหามเห็นบ่ที่แรกบ่ หลายเบิดได้นี่ข่อยตัดเบิดต้นเมเปิลนี่นะพี่น้อง เพิ่นว่าเศร้าๆจะไปหาตัดต้นไม้งามข่อยเด้ว่าซั่น อืม แต่ว่าไอ้ที่มันแบบ มันแห้งตายต้นยืนน่ะนะยืนต้นนั่น ตัดโลดว่าซั่นเบิ่งแหน่อันบอกพ่อใหญ่นั่นนะพี่น้องมึงนะนี่นี่นี่ตายเบิดได้นี่เห็นบ่นี่นี่นี่ บ่แม่นว่าอันใบไม้มันร่วงเด้ต้นนี้ยังอยู่นี่ แต่ว่าต้นนี้ตายของแท้นี่ เห็นบ่ ยืนต้นตายหลายหลายพี่น้อง อืม นี่ได้มองอันนั้นมองค่อยกระโดดออกกระโดดเข้านี่มองอัน <laughs> บ้านหมาจิ้งจอกมันสิมาขุดมาโดดนี่บ่เนี่ยนี่แหละข่อยก็สิเอามือแขนเนาะบัดนี้พี่น้อง แขนมองนี่ก็สิห้อยโหนแล้วก็ก็กระโดดจับเข้าไปบ้านข่อยอ้าวใครเนี่ย ใครวะอ้าวใครเนี่ยฮะใครจ๊ะ โอ้ น้องไปไหนลูกโอ้ยพุ่นน่ะน้องนอนถ่าเพอเวอร์อยู่พุ่น เดี๋ยวเดี๋ยวให้แม่พักก่อนให้มันพาได้จบกำลังสิจบแล้ว <laughs> พอดีคลิปกัน เพราะว่าข่อยเฮ็ดแปดนาทีตลอดนะพี่น้อง เอามาตรฐานโหลดเอาซ้ำนี่ล่ะ อืม ผู้เบิงกับเบิงผู้บ่เบิงกับบ่เป็นหยังนะพี่น้องอืมผู้เบิงให้กำลังใจตลอดก็มีอยู่ก็สิเฮ็ดคลิปประมาณซ้ำนี่นะพี่น้องผู้ลางคนก็ว่าคือบ่เฮ็ดสั้นๆแน่หมาซื่อๆบ่แม่นเด้พี่น้องเขาอยากเฮ็ดสไตล์ข่อยเจ้าอยากเฮ็ดของเจ้าเจ้าก็เฮ็ดติเนาะแม่นบ่อืมแต่ว่านางนั่นมันบ่มาอีกแล้วเทื่อดอกผู้เอาให้ข่อยเนี่ย อืม เฮาก็เฮ็ดของเฮาเนาะเฮาบ่ได้เดือดร้อนไผ ไผมีเวลาก็เบิ่งไผบ่มีเวลาก็บ่เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะเออผู้เบิ่งเพิ่นก็มีอยู่เด้ล่ะแม่นบ่ล่ะเพราะว่า ผู้ติดตามอีหลีก็มีถึงมันสิบ่หลายเนาะพี่น้องเออสิบคนเจ็ดแปดคนข่อยก็เอาละไอ้แบบได้มาตรฐานซุ่มที่แบบเบิ่งจนสุดคลิปหั้นนะแบบก็บ่เบิ่งบ่ขวามโฆษณาพร้อมนี่ล่ะเออข่อยก็สิไปตามนี่ล่ะ